ไอศครีม Ben & Jerry's ขอเสนอ สูตรลับในการทำไอศครีมที่ดีที่สุดของพวกเรา อย่างแรกเลยที่เราใส่ก็คือ นม จากวัวอารมณ์ดี ที่ดูแลด้วยวิถีเกษตรยั่งยืน วัวพวกเนี้ยอารมณ์จะดีเป็นพิเศษ ให้น้ำนมรสเยี่ยมมาทำไอศครีม ส่วนผสมต่อมาที่เราไปรับมาจากเกรสตันเบเกอรี่นั่นก็คือบราวนั่นเอ้ยบราวนี่ ความพิเศษไม่ได้อยู่แค่บราวนี่ แต่อยู่ที่พนักงานของที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นคนไร้บ้าน คนที่เคยมีคดี คนด้อยโอกาส คนที่ที่อื่นเขาไม่รับเข้าทำงาน แต่ที่นี่รับ นี่จึงไม่ใช่บราวนี่ที่ทำขึ้นเพื่อคุณเท่านั้น แต่ทำเพื่อให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกัน และไม่ว่าจะเป็นโกโก้ วานิลา น้ำตาล กาแฟกล้วยที่เราใส่ เราคัดสรรจากคุณภาพ แต่ไม่ใช่แค่คุณภาพของวัตถุดิบ แต่คือคุณภาพชีวิตของเกษตรกรที่จะต้องดีขึ้นไปด้วย จากการค้าแบบ fair trade ของเรา ส่วนผสมต่อมาที่ไม่ใส่ไม่ได้เลย ก็คือใส่ถ้วย เพราะถ้วยกระดาษของเราได้มาจากป่าที่ได้รับการรับรองว่ามีการดูแลอย่างยั่งยืน และสิ่งสุดท้ายที่ต้องใส่เพื่อความอร่อยจริง ๆ ก็คือ ใส่ปากคุณนี่แหละ และทั้งหมดนี้ก็คือสูตรที่เราไว้ทำไอศครีมให้ดีที่สุด ที่ไม่ใช่แค่อร่อยดี แต่ต้องดีกับทุกสิ่งจริง ๆ